ไกด์ยังหัวเราะเลย เออล่มไปไหนอะ
이 아이들의 부모가 되어주세요. 이 아이들의 부모가 되어주세요. จะบอกไหมว่าขอถ่ายรูปอ่ะ
เออจะลองโทรศัพท์ตกลงไปนะ ไม่ไม่ไม่ปิดนะ
자, 화창한 토요일 날 이곳 청계광장에서 여러분들과 함께하고 있습니다. 사랑의 동전밭에서 멋진 또 재능기부 공연을
ดึงน้องด้วยแม่ดึงน้องขึ้นมาด้วย
작년에 이어서 올해도 멋진 공연을 기대를 해보겠습니다. 여러분들 뜨거운 박수가 있다면 더 좋을 것 같습니다. 우리 최고의 인디밴드 일단은 춘석이들의 무대 여러분들과 함께하겠습니다. 뜨거운 박수 한번 보내주세요.
네, 반갑습니다. 저희들은
หวาดเสียวจริง
작년에 이어서
หาเงินเนาะ
사랑의 동전밭
ไอเดียดีห้องปอ
ของเจ๊ก็ได้เจ๊น้อง
เนสนะคะอ้าวเนสก็โยนเข้าไม่ใช่หรอ
เข้าไปแล้วในอยู่ไหน
그러니까 좋은 일로 이곳에 모인 분들이 많은 거라.
กล้องถ้ากล้องถ่ายกล้องไปตัดหน่อยได้ไหมคะตีหัวน้องเลย
ขอจมไปกับกองเงินได้ไหม
ชิลมากอ่ะ
เอ็ดาเก็บไว้
สวยสวย
ชอบลูกชิลเว้ย 다 던져주는 거예요. 이거 다 우리가 가져가는 거 아니에요? 첫 번째 곡은 웃자라는 제목의 노래
짠으로 바꿔.
시간은 벌써 아침이 다 가는데 지금쯤 일어나 준비해. 어쨌든 하루는 상관없겠지만 결국엔 내일도 똑같지. 의미 없는 날의 연속이라지만 결국 언젠가는 내
ขนมกินจัง ชิมไม่รู้อ่ะ บอกน่ากินจัง ชิมไหมชิมไหม
ไม่ชิมหรอ
ซื้อสิ ไม่ได้ชิมหมายถึงว่าชิมไหม มันเขียนเป็นภาษาไทยด้วยแหละเนี่ยเนี่ยเนี่ยพี่ไปซื้อให้ละ
ให้พี่หลังซื้อให้ก็ได้
ไม่ไม่พี่ไปซื้อพี่ไปซื้อให้ละ
น่าอร่อย
ได้ทำบุญด้วยไงคะ
ดูไอติมดิ
เออ
ฮะ
ใช่ทำบุญ
วอนบินแล้ววอนบิน
ไอติมอยู่ไหนอะ ปวดฉี่อะไอติมอยู่ไหน
ฮะกด
ไอติมน่ากินมากเมื่อกี้
บาสกินเหรอหรืออะไร ไอติมอะไรอ่ะ
อยู่เมียงดงมีร้านไอติมขายเยอะแยะเนาะ ใครไปกิน ไปเมียงดงต้องไปกินไอติม ไปเมียงดงต้องไปกินไอติมยาว
ไอติมยาวอะนะ
ไอติมยาว
ถ่ายรูป
โอ้
กับไอติมยาว เออ
ถ่ายรูปเหรียญห้าร้อยสตาร์บัคอะ
ไปถ่าย
คนอื่นไม่มาเลย
ไปไหนละแพงไหม ไม่แพงค่ะมันเหมือนแบบว่า อ่ะเนี่ย
แก
เฮ้ยโทษโทษโทษ
ไม่ถ่ายคะ ถ่ายได้ถ่ายได้
ให้เขาให้ถ่าย
ไงเกาะอยู่นั่นน่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวมีคนมาขอถ่ายรูป ต้องเอาออกเหรอ
อ๋องั้นก็เอาไปทั้งถุงก็ได้ข้างในมันจะเหมือนเป็นไส้
มาชิมไหมคนละอัน
คัสตาร์ดเหรอ เหลือถั่วแดงไอเนี่ยเนไม่กินถั่วแดง
อ๋อไม่กินถั่วแดงนี่หว่า
ไส้ถั่วแดงเหรอคะ
เดี๋ยวลองดูก่อนเดี๋ยวดูก่อน
เรากินแต่แป้งค่ะ
ใช่เหรอ มันไม่ได้มีไส้ป่ะ
เอ้ยคัสตาร์
เฮ้ยไส้ไส้ครีมไส้ครีม
ไส้ครีม
เป็นอัลมอนด์ใช่ป่ะ ใช่ไหม
อร่อยไหม
จะถอดก่อนไหม
อร่อยไหม ซินนามอน
ร้อนเหรอ
อะไร
ร้อน
ไม่ใช่อะไรไม่รู้อ่ะ ไม่ใช่มันเป็นไส้อะไรก็ไม่รู้
เอาเหรอ
แห่อะไรเหรอ
เฮ้ยมีแห่อะไรเนี่ย เน็ต อ๋อ
มันรสชาติแบบเหมือนถั่วปะ
อืม ไม่อร่อยเหรอ อืม
แป้งอร่อยแต่ไส้ไม่อร่อยเลย
อืมถั่ว
มันไม่มีไส้ มันเป็นแป้งเลย มันผสมเป็นแป้งเลย
มันผสมอยู่ใน อืมจริงๆมันเหมือนเป็นแป้งมันเฉยๆเนาะแล้วไม่ถั่วใส่ถั่วไง
อะไรเหรอ เฮ้ย
ไหนไหน
ฟูจัง
เป็นปิ้นมาเหรอ
เยอะ กลัวมาไม่ทันขึ้นรถ ค่ะ หัวฟูมากแต่สีสวย ให้อภัยตรงสีสวย จะไม่รีบก็ไปปิ้นก่อน ก็ลองพันบกเหรอ จมูกเหรอ ไม่ได้ เห็นเห็นจมูกเขาเลยเหรอ มองแต่สันจมูก สวยอ่ะ หมดแล้ว หมดแล้ว เราเราไปเมียงหลงอ่ะ ซีมิโก
โอ้ มันตรงไหนวะ ไม่เท่าไหร่
มาดูเป็นสามเหลี่ยม
เดี๋ยว เมที่แบบว่า อะไรไหนวะ
เอาคุณ
พอแล้ว
นี่ไง
นี่ได้มาน้องมันมันน้อง